เมื่อกี้ว่าอะไรนะอันนา
คริสตอฟแนะนำหนูให้หนูไปขี้ทิ้งไว้กลางทางไงล่ะพี่ นี่คริสตอฟเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเกี่ยวกับฉันกับพี่นะ โอ้มันสุดยอดมากเลยล่ะ
หยุดเลยนะ
เฮ้ยไม่เอาน่าไม่ต้องหรอกเรื่องของฉันก็พอแล้ว
โอ้เรื่องเอลซ่ากับฉันหนุกกว่านี้นะตอนที่ขี้ด้วยกันนะสุดยอดมากเลยล่ะ
พอได้แล้วอันนา พอได้แล้วอันนา เธอน่าจะรู้นี่ว่าพวกเราเป็นความลับมานานแล้วอะจะให้คนอื่นฟังได้ไงล่ะ เอ๊ะทำไมเรื่องของเรามันจะเปิดเผยนะอันนา คนตั้งเยอะ รู้ แต่หนูไม่ยอมอะหนูอยากให้เขาฟังจริงๆอะ อันนา เรื่องนี้พี่ปิดบังไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกพี่
ขอร้องนะ ก็บอกว่าไม่ก็คือไม่ไงล่ะ
พี่รู้ไหมทุกวันนี้หนูขี้ห้องน้ำคนเดียวละไม่มีใครมาเลยอะ
อันนา พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้พี่ไม่ว่างแล้ว พี่ขอไปก่อนนะ
เออเดี๋ยวแล้วความลับเมื่อกี้ล่ะ
พอกันทีมัวจะถามกันอยู่ได้ ทุกคนต้องการความลับทำไมเนี่ยฮะ เอลซ่าเดี๋ยวแล้วความลับล่ะ โอ๊ย อะไรเนี่ยอันนา เอามานี่นะ ไม่จนกว่าพี่จะบอกความลับหนูอะหนูขอร้องได้ไหม ไม่มีทาง เอลซ่าขอร้องแล้วนะ พี่ไม่ไหวแล้วอันนา
หมายความว่าไงพี่ไม่ไหวเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยแค่เรื่องความลับแค่นี้ทำไมพี่ไม่บอกฮะ
กูไม่บอกกูปวดขี้ กูขอไปขี้ก่อน แล้วกูจะมาบอก